โกดังพลุระเบิด หมอปลายเตือนสยองก่อนหน้านี้ จังหวัดมีชื่อเป็นที่ท่องเที่ยว ดูดวงบ้านเมืองปี 2566 หมอปลายพรายกระซิบ เตือนระวังเขื่อนแตกภัยพิบัติตึกถล่ม เกิดเหตุไฟไหม้ ทำนายไว้เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ล่าสุดเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่โกดังพลุ อำเภอไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส มีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ วันนี้เราจะพาย้อนฟังคำทำนายหมอปลายที่ถ่ายไว้ เปิดเผยถึงเหตุการณ์ว่า หนูเดือนพฤศจิกายนช่วงตุลาคมนี้แค่คุกรุ่น ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ การก่อไฟต้องใช้ท่อนฟืน ประธานสภาคือการนำท่อนฟืนมารวมกัน สักพักเริ่มเอาไม้ขีดโยน พอเริ่มมีนายกก็ไฟกระพือ หลังจากนั้นไฟลามก็งานใหญ่เลย ดูแล้วไม่ใช่น้ำมันด้วยค่ะ ที่มีการราดลงไป แต่เห็นเป็นก้อนๆ รู้สึกว่ามีการโยน ก็อยากให้มันไม่มีค่ะ คิดว่าคนบ้ามาคุยกันนะคะ เหตุการณ์ไฟไหม้สิ่งเหล่านี้จะอันตรายในระยะเวลาอันใกล้ไหม ห้างเก่าหรือตึกหลายๆชั้นเก่าๆที่เคยมีชื่อ ไม่ใช่ในกรุงเทพนะคะ เป็นต่างจังหวัด ควรระวังมากๆ มันทรุดจากแผ่นดินไหวไปสักพัก แล้วค่อยถล่ม เป็นจังหวัดที่มีชื่อ เป็นที่ท่องเที่ยว จังหวัดมีประวัติศาสตร์ เริ่มมีตั้งแต่ปีนี้ และมีในปีต่อๆไปเรื่อยๆ หลังจากนี้ใครจะสร้างอะไรใหม่ๆ ก็ต้องลงทุนหน่อยนะคะ เพื่อป้องกันภัยแผ่นดินไหว ไฟป่าก็มีไม่แน่ใจ ในหรือนอกประเทศ แต่ป่าไม้มี และไฟที่มนุษย์สร้างขึ้นก็มี ไฟในเมืองก็มี จุดเดิมๆด้วย จุดสัญลักษณ์ จุดที่ต่างชาติเข้า และขอให้ทุกท่านจงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะคำทำนายหมอปลายพรากระซิบ ที่เปิดเผยล่าสุดเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา หลังถูกถามเหตุบ้านการเมืองสำหรับนายกคนใหม่ของประเทศไทย ที่ก่อนหน้านี้หมอปลายเผยไม่เห็นพิธาใส่เครื่องแบบใดๆสำคัญ และจะโดนสอยร่วงเพราะคนใกล้ตัว โดยหมอว่าพิธาจะไม่ถึงกับต้องลี้ภัยอย่างแน่นอน แต่ต้องระวังตัวมากๆ เมื่อถามว่าหากทิมพิธาไม่ใช่นายกแล้วจะเป็นใคร อายุรูปพรรณสันฐานมีเหตุการณ์ใดต่อจากเหตุการณ์ ถ้าทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นนายกคนที่ 30 สส.พิธาได้รับการตัดสินจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า ให้สิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่สส.ภายหลังในช่วงเย็นวันเดียวกัน มีมติโหวตนายกรอบสองเสนอชื่อซ้ำไม่ได้ ทำให้พิธาชวดการเป็นนายกคนใหม่อย่างแน่นอน และเมื่อเราย้อนดูคำทำนายของหมอปลาย ท่านยมสื่อสาร ยมทูตบอกนายกคนต่อไป คนที่นั่งตำแหน่งนายกคงไม่ใช่คนที่เราคิดกันไว้ทั้งหมด ไม่ใช่คนที่คาดกันไว้ เช่นพลเอกประวิตรมองว่าท่านจะถอย แต่จะคุมหลายๆสิ่งอย่างเอาไว้ ทุกคนก็ยังเกรงใจมากๆ อยู่เบื้องหลังดีกว่า ส่วนหน้าตานายกคนต่อไปจะเป็นประมาณไหน ก็อายุราวๆ60 หรือ 70 ประมาณนี้ และไม่ใช่สส ถ้าไม่ใช่สสก็ตกใจ เพราะรัฐธรรมนูญไม่อนุญาตให้คนนอกมาเป็นรัฐมนตรีด้วยนะ จะมีรัฐประหารหรือไม่ หมอปลายยิ้มก็กลัวเหมือนกันค่ะ ท่านยมทูตพูดแต่สิ่งที่น่ากลัว สิงหาคมนี้ชี้ชะตา ประชาธิปไตยที่รอคอย มันได้จบลงแล้วหลังพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล สิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่สส และภายหลังในช่วงเย็นวันเดียวกัน หลังมีมติโหวตนายกรอบสองเสนอชื่อซ้ำไม่ได้ หมอปลายเผยว่า หลังถูกถามว่ากลางเดือน ค่อนไปถึงปลายเดือน จะมีการเลือกนายก เราจะมีนายกภายในเดือนสิงหาคมนี้หรือไม่ หรือจะทอดระยะเวลาไปอีกนาน เอาตรงๆ ในเรื่องของเดือนกรกฎาคมยังไม่เห็น ที่ขึ้นชัดเจนว่ามีคนเฮหรือเราจะยินดีกันยังไม่เห็น และก็มีความรู้สึกว่าอะไรที่เปลี่ยนแปลงหนักๆคือ สิงหาคมมากกว่าในเดือนกรกฎาคม คิดว่าแบบนั้นมันถึงเลื่อนออกไป แต่คือจากสิ่งที่ท่านยมทูตคือบอกว่า เราชัดเจนที่ช่วงสิงหาคมไม่ใช่กรกฎาคม นายกคนนอกอายุ 60 ปีมีอาชีพทำอะไร เป็นคนในเครื่องแบบอยู่หลายปี ถ้าดูณตอนนี้จะอยู่ค่อนข้างครบเทอม และยังมองไม่เห็นว่าหลังจากนั้นจะมีการเลือกตั้งใหม่ไหม แต่จะเห็นหลังจากที่คนออกมาเต็มถนนแล้ว หลังจากนั้นทุกอย่างจะชัดเจนมากขึ้น มันคือจุดเปลี่ยนหลักที่จะเปลี่ยนแปลง อยากให้ทุกคนใจเย็นๆ มีรัฐประหารหรือไม่ ถ้าถามเพื่อปกป้อง ป้องกัน ชนวนคือผู้หญิงวัยรุ่น ผมยาวประมาณหน้าอก ลักษณะแบบนี้อารมณ์แรงสู้จริง หลังจากนั้นจะมีผู้ชายออกมาพร้อมอุปกรณ์ เมื่อไหร่ที่มีอุปกรณ์ เมื่อนั้นจะเกิดวันที่พี่เรบอก แต่ว่ามันไม่ใช่แค่คนไทย มันดันมีต่างชาติเข้ามาปนด้วย แต่ต่างชาติไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นกำลังสนับสนุน หรือนายทุน หมอปลายมองว่าเขามาเป็นเพราะสื่อ เขาเห็นการกระจายข่าวออกไป มองเลยว่ามวลรวมยังไงก็ไม่คุ้ม ฝ่ายรัฐบาลที่ขึ้นก็ไม่คุ้ม แต่อย่างไรก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ หมอปลายทักอีกหนึ่งเรื่อง อดีตนายกทักษิณกลับไทยคิดดีๆ เปลี่ยนใจยังทัน หลังจากลาสิกขา โดยหมอปลายได้กล่าวเตือนพูดดวงการเมืองถึงพลเอกประยุทธ์ และอดีตนายกทักษิณชินวัตร หลังถูกถามถึงแผนแรกที่จะกลับช่วงเดือนกรกฎาคม จะกลับมามีบทบาททางการเมืองอีกครั้งไหม ล่าสุดอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร เผยวันกลับอดีตนายกทักษิณผู้เป็นพ่อในวันที่ 10 สิงหาคม หมอปลายกล่าวว่า ท่านยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับ เพราะฉะนั้นจะอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่ที่ไหน คุณทักษิณเปลี่ยนใจได้นะคะ ท่านยมบอกว่าเขาพยายามมากๆ ถ้าเข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆ แล้วถึงจะประกาศ แต่ทุกครั้งเตือนว่าให้รักษาชีวิตตัวเองดีกว่า จะไม่ปลอดภัย ยอมเสียสัจจะเถอะ บอกจะกลับมา 20 ครั้งใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีครั้งที่ 21 เพื่อชีวิตตัวเองและครอบครัวจะปลอดภัย ทักษิณกลับไทย เมื่อถามว่าหากไม่ได้กลับมาอย่างที่กล่าวไว้ จะมีช่วงชีวิตที่คุณทักษิณจะมีโอกาสกลับมาในประเทศไทยอีกหรือไม่ ถ้าไม่กลับช่วงนี้อีก 2-3 ปี มีสิทธิ์ปลอดภัยกว่าถ้ารออีก 3 ปี จะกลับมาแบบพิเศษ แต่ถ้ากลับในปีนี้ก็มีโอกาสติดคุก 80% แล้วจะมีโอกาสพาตัวเองไปสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งไหม ไม่มีแล้วค่ะ หมดแล้ว และจากนี้คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรจะมีโอกาสไปสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ หมอปลายตอบชัดเลยว่าไม่มีค่ะ ไม่มี ไม่มีและไม่ควรจริงๆค่ะ ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะขอลาออกจากการเมือง หลังจากนี้จะมีบทบาททางการเมืองในอนาคตอีกหรือไม่อย่างไร หมอปลายเผยตบท้าย อยากให้พักนานๆ ดูแล้วว่าเป็นทางที่ท่านลงแล้วสวยที่สุด ดีแล้วที่พัก แล้วทุกอย่างจะสวยและสงบค่ะ